5. ทุคติวินิปาตะพยสูตร ว่าด้วยธรรมที่ให้พ้นภัย คือทุคติและวินิบาต 1011 ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมพ้นภัยคือทุคติ และวินิบาตทั้งปวง ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ 1. ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค 2. ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรม 3. ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ 4. ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะชอบใจ ไม่ขาด เป็นไปเพื่อสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ ย่อมพ้นภัย คือทุคติ วินิบาตทั้งปวง ทุคติวินิปาตะพยสูตรที่5จบ